กิจ กิจนั้นเป็นชื่อของศัพท์ที่ท่านประกอบปัจจัยหมู่หนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องกำหนดหมายเนื้อความของนามศัพท์และกิริยาศัพท์ที่ต่างๆกัน กิจนั้นแบ่งออกเป็นสอง คือ นามกิจ กิจที่เป็นนามศัพท์อย่างหนึ่ง กิริยากิจ กิจที่เป็นกิริยาศัพท์อย่างหนึ่ง กิจทั้งสองอย่างนี้ล้วนมีธาตุเป็นที่ตั้งทั้งสิ้น นามกิจ กิจที่เป็นนามนามก็ดี เป็นคุณนามก็ดี เรียกว่านามกิจ นามกิจนี้จัดเป็นสาธนะ มีปัจจัยเป็นเครื่องหมายว่าศัพท์นี้เป็นสาธนะนั้นๆ เพื่อจะให้มีเนื้อความแปลกกัน สาธนะ ศัพท์ที่ท่านให้สำเร็จมาแต่รูปวิเคราะห์ชื่อสาธนะ สาธนะนั้นแบ่งเป็นเจ็ด คือ กัตตุสาธนะ กัมมสาธนะ ภาวะสาธนะ กรณสาธนะ สัมปทานสาธนะ อปาทานสาธนะ อธิกรณสาธนะ รูปวิเคราะห์แห่งสาธนะจัดเป็นสาม คือ กัตตุรูป กัมมรูป ภาวรูป กัตตุสาธนะ ศัพท์ใดเป็นชื่อของผู้ทำคือผู้ประกอบกิริยานั้น เป็นต้นว่า กุมภกาโร ผู้ทำซึ่งหม้อ ทายโก ผู้ให้ โอวาทโก ผู้กล่าวสอน สาวโก ผู้ฟัง ศัพท์นั้นชื่อกัตตุสาธนะ แปลว่าผู้ ถ้าลงในอรรถ คือตัดสีละ แปลว่าผู้โดยปกติ กัมมสาธนะ ผู้ทำธรรมซึ่งสิ่งใด ศัพท์ที่เป็นชื่อของสิ่งนั้น เป็นต้นว่า ปิโย เป็นที่รัก ระโสวิสัย เป็นที่ยินดี ก็ดี ศัพท์ที่เป็นชื่อของสิ่งของที่เขาทำ เป็นต้นว่า กิจจัง กรรมอันเขาพึงทำ ทานัง สิ่งอันเขาพึงให้ก็ดี ชื่อว่ากัมมสาธนะ ที่เป็นกัตตุรูป แปลว่าเป็นที่ ที่เป็นกัมมรูป แปลว่าเป็นที่อันเขา ภาวะสาธนะ ศัพท์บอกกิริยา คือความทำของผู้ทำ เป็นต้นว่า คมนัง ความไป ฐานัง ความยืน นิสัชชา ความนั่ง สยนัง ความนอน ชื่อว่าภาวะสาธนะ เป็นภาวะรูปอย่างเดียว แปลว่าความก็ได้ การก็ได้ อันก็ได้ กรณสาธนะ ผู้ทำทำด้วยสิ่งใด ศัพท์ที่เป็นชื่อของสิ่งนั้น เป็นต้นว่า พันธนัง วัตถุเป็นเครื่องผูก ปหาระนัง วัตถุเป็นเครื่องประหาร วิชนัง วัตถุเป็นเครื่องใช้ ชื่อว่ากรณสาธนะที่เป็นกัตตุรูป แปลว่าเป็นเครื่องก็ได้ เป็นเหตุก็ได้ ที่เป็นกัมมรูป แปลว่าเป็นเครื่องอันเขาก็ได้ เป็นเหตุอันเขาก็ได้ สัมปทานสาธนะ ผู้ทำให้แก่ผู้ใดหรือแก่สิ่งใด ศัพท์ที่เป็นชื่อของผู้นั้นหรือของสิ่งนั้น เป็นต้นว่า สัมปทานัง วัตถุเป็นที่มอบให้ ชื่อว่าสัมปทานสาธนะ ที่เป็นกัตตุรูป แปลว่าเป็นที่ ที่เป็นกัมมรูป แปลว่าเป็นที่อันเขา อปาทานสาธนะ ผู้ทำไปปราศจากสิ่งใด ศัพท์ที่เป็นชื่อของสิ่งนั้น เป็นต้นว่า ปภัสโร แดนซ่านออกแห่งรัศมีปะภะโว แดนเกิดก่อน ภีโม แดนกลัว ยักษ์ ชื่อว่าอปาทนะสาธนะ แปลว่าเป็นแดน อธิกรณสาธนะ ผู้ทำธรรมในที่ใดศัพท์ที่เป็นชื่อของที่นั้นเป็นต้นว่าฐานังที่ตั้งที่ยืนอาสนังที่นั่งสายนังที่นอนชื่อว่าอธิกรณสาธนะที่เป็นกัตตุรูปแปลว่าเป็นที่ที่เป็นกัมมรูปแปลว่าเป็นที่อันเขา รูปวิเคราะห์แห่งสาธนะจัดเป็นสามคือกัตตุรูปกัมมรูปภาวรูปรูปวิเคราะห์แห่งสาธนะใดเป็นกัตตุวาจกก็ดีเป็นเหตุกัตตุวาจกก็ดีสาธนะเน้นเป็นกัตตุรูปรูปวิเคราะห์แห่งสาธนะใดเป็นกัมมวาจกก็ดีเป็นเหตุกัมมวาจกก็ดีสาธนะนั้นเป็นกัมมรูปรูปวิเคราะห์แห่งสาธนะใดเป็นภาววาจกสาธนะนั้นเป็นภาวรูปปัจจัยแห่งนามกิจปัจจัยที่สำหรับประกอบนามกิจนั้นมีสามพวกคือกิตปัจจัยสำหรับประกอบกับศัพท์ที่เป็นกัตตุรูปอย่างเดียวหนึ่งกิจจปัจจัยสำหรับประกอบกับศัพท์ที่เป็นกัมมรูปและภาวรูปหนึ่งกิตกิจจปัจจัยสำหรับประกอบกับศัพท์แม้ทั้งสามเหล่าหนึ่ง หนึ่งกิตปัจจัยอย่างนี้กวินีนวุตุรูสองกิจจปัจจัยอย่างนี้ขะนยะสามกิตกิจจปัจจัยอย่างนี้ออินะตเวติตุงยุวิเคราะห์ในกิตปัจจัยกวินีนวุตุรูเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธนะเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธนะลงในอัตแห่งตัสสีละและเป็นสมารูปตัสสีละสาธนะ กุยปัจจัยลบกุยปัจจัยและธาตุสองตัวลบที่สุดธาตุสยังภวตีติสยัมภูผู้ใดย่อมเป็นเองเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้เป็นเองสยังเป็นบทหน้าภูธาตุในความเป็นเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธนะอุเรนะคัจฉติติอุระโคสัตว์ใดย่อมไปด้วยอกเหตุนั้นสัตว์นั้นชื่อว่าผู้ไปด้วยอกอุระเป็นบทหน้าขมธาตุในความไป สังสุทธุขณตีติสังโขสัตว์ใดย่อมขุดซึ่งแผ่นดินดีคือว่าด้วยดีเหตุนั้นสัตว์นั้นชื่อว่าผู้ขุดดีสังเป็นบทหน้าขณธาตุในความขุดนีปัจจัยลบณเหลืออีทีฆะต้นธาตุปฤตต้นธาตุหรือวิการต้นธาตุถ้าเป็นอิทธิลิงแปลงเป็นอินีเว้นธาตุสามตัวหรือต้นธาตุเป็นทีฆะ ธัมมังวัฏติสีเลนาติธัมมวาทีผู้ใดย่อมกล่าวซึ่งธรรมโดยปกติเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้กล่าวซึ่งธรรมโดยปกติเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธนะลงในอัตแห่งตสีละ ธัมมังวตุงสีละมสาติธัมมวาที ความกล่าวซึ่งธรรมเป็นปกติของเขา เหตุนั้นเขาชื่อว่าผู้มีความกล่าวซึ่งธรรมเป็นปกติ เป็นสมาสรูปตัดศีลสาธนะ ธรรมะเป็นบทหน้าวทธาตุในความกล่าว ถ้าเป็นอิตถีลิงเป็นธรรมวาทินี ถ้าเป็นนปุงสกลิงเป็นธรรมวาทิ ปาปังกโรติสีเลนาติปาปการี ผู้ใดย่อมทำซึ่งบาปโดยปกติ เหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ทำซึ่งบาปโดยปกติ ปาปะเป็นบทหน้ากะระธาตุในความทำ ธัมมังจารติสีเลนาติธัมมจารี ผู้ใดย่อมประพฤติซึ่งธรรมโดยปกติ เหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ประพฤติซึ่งธรรมโดยปกติ ธัมมะเป็นบทหน้าจารธาตุในความประพฤติในความเที่ยว นวุปัจจัยแปลงนวุเป็นอากะ ถ้าเป็นอิตถีลิงเป็นอิกา ทีฆะต้นธาตุพฤษต้นธาตุหรือวิการต้นธาตุเว้นธาตุสามตัวหรือต้นธาตุเป็นทีฆะ เทตีติทายโกผู้ใดย่อมให้เหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ให้ทาธาตุในความให้เป็นกัตตุรูปกัตตุสาธนะ ถ้าเป็นอิตถีลิงเป็นทายิกาเนตีตินายโกผู้ใดย่อมนำไปเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้นำไป นีธาตุในความนำไป อนุสาสตีติอนุสาสโกผู้ใดย่อมตามสอนเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ตามสอนอนุเป็นบทหน้าสาสธาตุในความสอนสุนาตีติสาวโกผู้ใดย่อมฟังเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ฟังสุธาตุในความฟังตุปัจจัยแจกอย่างสัตถุผู้สอนกโรตีติกัตตาผู้ใดย่อมทำเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ทำเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธนะกโรติสีเลนาติกัตตาผู้ใดย่อมทำโดยปกติเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ทำโดยปกติกระธาตุในความทำเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธนะลงในอัตแห่งตสีละวะทตีติวัตตาผู้ใดย่อมกล่าวเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้กล่าววะทธาตุในความกล่าวชานาติติยาตาผู้ใดย่อมรู้เหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้รู้ยาธาตุในความรู้ ทาเรติติทาตาผู้ใดย่อมทรงไว้เหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ทรงไว้ทระทาธาตุในความทรงรูปัจจัยลบระเสียธาตุสองตัวขึ้นไปลบที่สุดธาตุปารังคัจฉติสีเลนาติปาระคูผู้ใดย่อมถึงซึ่งฝั่งโดยปกติเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ถึงซึ่งฝั่งโดยปกติปาระเป็นบทหน้าขมธาตุในความถึงเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธนะลงในอัตแห่งตัสสีละวิชานาติสีเลนาติวินยูผู้ใดย่อมรู้วิเศษโดยปกติเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้รู้วิเศษโดยปกติวิเป็นบทหน้ายาธาตุในความรู้ซ้อนยะ ภิกขติสีเลนะติภิกขุ ผู้ใดย่อมขอโดยปกติ เหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ขอโดยปกติ ภิกขธาตุในความขอ วิเคราะห์ในกิจจปัจจัย ขะ นยะ เป็นกัมมรูปกัมมสาธนะ ทุกรูปวิเคราะห์ ขปัจจัยมี ทุ สุ อีสะ เป็นบทหน้า ลบขปัจจัย ทุกเขนะกริยตีติ ทุกกะรัง กรรมใดอันเขาทำได้โดยยาก เหตุนั้นกรรมนั้นชื่อว่าอันเขาทำได้โดยยาก ทุ เป็นบทหน้ากะระธาตุในความทำ เป็นกัมมรูปกัมมสาธนะ สุเขนะภริยตีติ สุภโร ผู้ใดอันเขาเลี้ยงได้โดยง่าย เหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าอันเขาเลี้ยงได้โดยง่าย สุ เป็นบทหน้าภระธาตุในความเลี้ยง ทุกเขนะรักขิยตีติ ทุรักขัง จิตใดอันเขารักษาได้โดยยาก เหตุนั้นจิตนั้นชื่อว่าอันเขารักษาได้โดยยาก ทุ เป็นบทหน้ารักขธาตุในความรักษา นยปัจจัย ลบนะเหลือยะแล้วแปลงยะกับที่สุดธาตุเป็นรูปแบบต่างๆ กาตัพพันติการิยัง กรรมใดอันเขาพึงทำ เหตุนั้นกรรมนั้นชื่อว่าอันเขาพึงทำ กะระธาตุในความทำ เป็นกัมมรูปกัมมสาธนะ เนตัพพันติเนยัง สิ่งใดอันเขาพึงนำไป เหตุนั้นสิ่งนั้นชื่อว่าอันเขาพึงนำไป นีธาตุในความนำไป วัตตัพพันติวัชชัง คำใดอันเขาพึงกล่าว เหตุนั้นคำนั้นชื่อว่าอันเขาพึงกล่าว วทธาตุในความกล่าว ทมิตัพโพติธัมโม ผู้ใดอันเขาพึงทรมานได้ เหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าอันเขาพึงทรมานได้ ทมธาตุในความฝึกทรมาน ยุญชิตัพพันติโยคัง สิ่งใดอันเขาพึงประกอบ เหตุนั้นสิ่งนั้นชื่อว่าอันเขาพึงประกอบ ยุชธาตุในความประกอบ ครหิตัพพันติคารยหัง กรรมใดอันเขาพึงติเตียน เหตุนั้นกรรมนั้นชื่อว่าอันเขาพึงติเตียน ครหธาตุในความติเตียน ทาตัพพันติเทยัง สิ่งใดอันเขาพึงให้ เหตุนั้นสิ่งนั้นชื่อว่าอันเขาพึงให้ ทาธาตุในความให้ ศัพท์ที่ประกอบด้วยปัจจัยนี้ บางศัพท์ก็ใช้เป็นกิริยากิจ คือใช้คุมภาคได้เหมือนกิริยากิจ อุทาหรณ์ว่า เตจะภิกขูคารยหา อนึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอันท่านพึงติเตียน วิเคราะห์ในกิตกิจจปัจจัย ออินะตเวติตุงยุ เป็นได้ทุกรูปทุกสาธนะ อปัจจัย ปฏิสังพิชติติ ปฏิสัมภิทา ปัญญาใดย่อมแตกฉานดีโดยต่าง เหตุนั้นปัญญานั้นชื่อว่าแตกฉานดีโดยต่าง ปฏิบวกสังเป็นบทหน้า พิทธาตุในความแตกเป็นอิตถีลิงค์เป็นกตุรูปกัตตุสาธนะหิตังกโรตีติหิตกโรผู้ใดย่อมทำซึ่งประโยชน์เกื้อกูลเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ทำซึ่งประโยชน์เกื้อกูลหิตะเป็นบทหน้ากระธาตุในความทำเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธนะนิสสายะนังวสตีตินิสโยศิษย์อาศัยซึ่งอาจารย์นั้นอยู่เหตุนั้นอาจารย์นั้นชื่อว่าเป็นที่อาศัยอยู่ของศิษย์นิเป็นบทหน้าสีธาตุในความอาศัยเป็นกัตตุรูปกัมมสาธนะ สิกขิยตีติสิกขาธรรมชาติใดอันเขาศึกษาเหตุนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่าอันเขาศึกษาเป็นกัมมรูปกัมมสาธนะสิกขนังสิกขาความศึกษาชื่อว่าสิกขาสิกขธาตุในความศึกษาสำเนียกเป็นภาวะรูปภาวะสาธนะ วิเนติเตนาติวินโยบัณฑิตย่อมแนะนำด้วยอุบายนั้นเหตุนั้นอุบายนั้นชื่อว่าเป็นเครื่องแนะนำของบัณฑิตวิเป็นบทหน้านีธาตุในความนำไปเป็นกัตตุรูปกรณสาธนะ ปะทะมังภวติเอตัสมาติปะภะโวแม่น้ำย่อมเกิดก่อนแต่ประเทศนั่นเหตุนั้นประเทศนั่นชื่อว่าเป็นแดนเกิดก่อนแห่งแม่น้ำปะเป็นบทหน้าภูธาตุในความมีความเป็นเป็นกัตตุรูปอปาทานะสาธนะอิปัจจัยอุทะกังททาตีติอุทะทิประเทศใดย่อมทรงไว้ซึ่งน้ำเหตุนั้นประเทศนั้นชื่อว่าผู้ทรงไว้ซึ่งน้ำทะเลอุทะเป็นบทหน้าทาธาตุในความทรงเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธนะสันทิยตีติสันธิวาจาใดอันเขาต่อเหตุนั้นวาจานั้นชื่อว่าอันเขาต่อสังเป็นบทหน้าทาธาตุในความต่อเป็นกัมมรูปกัมมสาธนะ นิธิยตีตินิธิสมบัติใดอันเขาฝังไว้เหตุนั้นสมบัตินั้นชื่อว่าอันเขาฝังไว้นิเป็นบทหน้าทาธาตุในความฝังไว้เป็นกัมมรูปกัมมสาธนะณปัจจัยลบณทีฆะต้นธาตุหรือต้นธาตุหรือวิการต้นธาตุเว้นธาตุสามตัวหรือต้นธาตุเป็นทีฆะ กัมมังกะโรตีติกัมมกาโรผู้ใดย่อมทำซึ่งกรรมเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ทำซึ่งกรรมกัมมะเป็นบทหน้ากะระธาตุในความทำเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธนะ รุชตีติโรโคอาพาธใดย่อมเสียดแทงเหตุนั้นอาพาธนั้นชื่อว่าผู้เสียดแทงรุชธาตุในความเสียดแทงเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธนะ วะหิตัพโพติวาโหภาระใดอันเขาพึงนำไปเหตุนั้นภาระนั้นชื่อว่าอันเขาพึงนำไปวหธาตุในความนำไปเป็นกัมมรูปกัมมสาธนะ ปะจะนังปาโกความหุงชื่อว่าปากะ ปะจะธาตุในความหุงความต้มเป็นภาวะรูปภาวะสาธนะ ทุสติเตนาติโทโสชนย่อมประทุษร้ายด้วยกิเลสนั้นเหตุนั้นกิเลสนั้นชื่อว่าเป็นเหตุประทุษร้ายแห่งชน ทุสธาตุในความประทุษร้ายเป็นกัตตุรูปกรณสาธนะ อาวสันติเอถาติอาวาโส ภิกษุทั้งหลายย่อมอาศัยอยู่ในประเทศนั่นเหตุนั้นประเทศนั่นชื่อว่าเป็นที่อาศัยอยู่แห่งภิกษุทั้งหลาย อาเป็นบทหน้าวสธาตุในความอยู่เป็นกัตตุรูปอธิกรณสาธนะตะเวปัจจัยกาตะเวเพื่ออันทำกะระธาตุเป็นกาคันตะเวเพื่ออันไปขมะธาตุเอาที่สุดธาตุเป็นนะปัจจัยนี้ลงในจตุตถีวิภัตนาม ติปัจจัยธาตุตัวเดียวคงติไว้ธาตุสองตัวขึ้นไปโดยมากแปลงตามกฎเกณฑ์ของตะปัจจัย มัญญตีติมติปัญญาใดย่อมรู้เหตุนั้นปัญญานั้นชื่อว่าผู้รู้มณธาตุในความรู้เป็นกัตตุรูปกัตตุสาธนะมัญญติเอตายาติมติชนย่อมรู้ด้วยปัญญานั่นเหตุนั้นปัญญานั่นชื่อว่าเป็นเหตุรู้แห่งชนเป็นกัตตุรูปกรณสาธนะมะนะนังมติความรู้ชื่อว่ามติมณธาตุในความรู้เป็นภาวะรูปภาวะสาธนะ สารตีติสติธรรมชาติใดย่อมระลึกเหตุนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่าผู้ระลึกสารธาตุในความระลึกเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธนะสารติเอตายาติสติชนย่อมระลึกด้วยธรรมชาตินั่นเหตุนั้นธรรมชาตินั่นชื่อว่าเป็นเหตุระลึกแห่งชนเป็นกัตตุรูปกรณสาธนะ สระนังสติความระลึกชื่อว่าสติเป็นภาวะรูปภาวะสาธนะสระธาตุในความระลึกสัมปัชชิตภาติสัมปติธรรมชาติใดอันเขาพึงถึงพร้อมเหตุนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่าอันเขาพึงถึงพร้อมสังเป็นบทหน้าปะทะธาตุในความถึงเป็นกรรมรูปกรรมสาธนะคัจฉันติเอถาติคติชนทั้งหลายย่อมไปในภูมินั่นเหตุนั้นภูมินั่นชื่อว่าเป็นที่ไปแห่งชนทั้งหลายขมะธาตุในความไปความถึงเป็นกัตตุรูปอธิกรณสาธนะตุงปัจจัยกาตุงเพื่ออันทำกะระธาตุคันตุงเพื่ออันไปขมะธาตุปัจจัยนี้ลงในปฐมาวิภัตติแปลเป็นประธานและจตุตถีวิภัตติแปลว่าเพื่ออัน ยุปัจจัย ธาตุทั่วไป แปลงยุเป็นอะนะ ธาตุที่มี ระมะหรือหะอยู่หลังแปลงยุเป็นอนะได้บ้าง เจตยตีติ เจตนา ธรรมชาติใดย่อมคิด เหตุนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่าผู้คิด จิตธาตุในความคิดเป็นอิตถีลิงค์เป็นกัตตุรูปกัตตุสาธนะ กุจฉติสีเลนาติโกทโน ผู้ใดย่อมโกรธโดยปกติเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้โกรธโดยปกติกุทธาตุในความโกรธเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธนะลงในอรรถแห่งตสีละ ภุญชิตัพพันติโภชะนัง สิ่งใดอันเขาพึงกินเหตุนั้นสิ่งนั้นชื่อว่าอันเขาพึงกินภุชธาตุในความกินเป็นกัมมรูปกัมมสาธนะ คัจฉิยะเตติ ขมะนัง อันเขาย่อมไปเหตุนั้นชื่อว่าความไป ขมธาตุในความไปความถึงเป็นภาวะรูปภาวะสาธนะ กโรติ เตนาติ กะระณัง เขาย่อมทำด้วยสิ่งนั้น เหตุนั้นสิ่งนั้นชื่อว่าเป็นเครื่องทำแห่งเขา กะระธาตุในความทำเป็นกัตตุรูปกรณสาธนะ สังวัณณิยติเอตายาติสังวรรณนาเนื้อความอันท่านย่อมพรรณนาพร้อมด้วยวาจานั่นเหตุนั้นวาจานั่นชื่อว่าเป็นเครื่องอันท่านพรรณนาพร้อมแห่งเนื้อความสังเป็นบทหน้าวันณธาตุในความพรรณนาเป็นกัมมรูปกรณสาธนะ สยันติเอถาติสยนังเขาทั้งหลายย่อมนอนในที่นั่นเหตุนั้นที่นั่นชื่อว่าเป็นที่นอนแห่งเขาทั้งหลายสีธาตุในความนอนเป็นกัตตุรูปอธิกรณสาธนะ ภาวะสาธนะจัดเป็นนามนามแจกด้วยวิภัตติทั้งเจ็ดแปลงรูปไปต่างๆและแปลออกสำเนียงอายตนิบาตได้ส่วนสาธนะอีกหกนอกนี้เป็นคุณนาม